สวัสดีกันครับทุกคน Zero Devil Time ขอรับสู่ผู้ชมทุกท่านกันเลย รอบนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม อาร์ โอ วี เรียกว่าเป็นเกมที่โคตรสนุกสนานตีป้อมมันเลยแหละแต่ว่าเราจะมาทำใน อาร์ โอ วี เราจะมาตัวแรงนี่ผมจะใช้ตัวโปรดแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบโอ้ผมชอบเล่นบ่อยมาก เล่นทีไรก็คือไม่เคยแพ้เลยมีแต่ชนะตลอดก็ไปดูกันเลย แล้วก็ให้พี่แล้ว skin อันนี้ผม
เด็กแครี่ของกู
skin เช่านะคือผมไม่มียาเติมหรอกช่วงช้อนเงินอย่างเงี้ย
เข้าเที่ยวไม่ได้ เข้าแครี่
มันแล้วอีกอย่าง skin นี่ผมไม่ได้ชอบ
ได้ แครี่
ถ้าเกิดให้เติมจริงผมชอบ skin นะดูสวยดี เอา ไอ้เหี้ยมึงไปเห็นแล้วโอ้ยเอา ตลกแล้วกู อืมมา อืมบอกเลยว่าตัวเนี้ยคือ แม้แต่แทงก็เอาผมไม่อยู่นะบอกเลยอะแทงก็ไม่ได้กินผมหรอก แต่ผมก็อยากกินเขา อ้าว อืมอืม แอบลอยเหรอนี่ไง อืม อืมมาเห็นป่ะคือแบบเนี้ยแม้แต่แทงผมแม่งยังโดนเจาะง่ายๆเลย มามาดีมา
ตีบ้านอย่างเดียว
อืม
จบ
อืมมา มา เอากูอยู่เข้ามาสินี่ไง อืมมา
เลนกลาง ไปจับเลนกลางให้หน่อยย้อนเดี๋ยว แบบ
อืมมา
เดี๋ยวเลนกลางไม่ได้ป้อมกลางแตก
มา เออใครก็ได้ไปเล่นกลางที อืม อือหือจะหลอยกูเหรอไม่ได้แอมหรอกนะคอส
ยิงเลยยิงเลยมารัว
เออ แหม่ หิวก็หายจัด
ฟาดบัฟเลยฟาดบัฟเลย
โอ้โห
นี่เกิด
นี่คือเน้นมึงแบบเน้นทำลายกันเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย แต่จริงๆเมื่อกี้ผมหลบได้แต่เพราะว่ามานาหมดเลยต้องถอย skill ต่อไม่ได้หรอกมานาแม่งตัวนี้คือกินเยอะจัด
เอา
ขอหน่อยแล้วกัน มานากูต้องใช้ นี่มาอีกแล้วไม่เข็ดไม่เข็ด ไม่เข็ด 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 ไม่เข็ดอืมมาดิมาดิมาเนี่ยคือแม้แต่แทงเอาผมไม่ลงอ่ะ เนี่ย
ครับ
คือแบบโอ้โห คิดเอาแล้วกันนะ
ไป
แต่แกยังโดนเจาะได้ง่ายยังกับแบบ คิดมึงก็แค่อึดเปล่าวะ
แปลเลือดย้อนแปลเลือดเลย
อืมอะไร
เลือด
อะไรมึงอะมาดิมา อืมแตก โอ้โหอ่อนจังเลยอะครับพี่ เนี่ยคือแบบโอ้โห มาเถอะแทงก็แทงเถอะเจอจอเจอจอเกาะของผมไปนี่คือตายหาเละ อืมอืมไม่ไง อืมมา
วายเออ
อืม อืม นี่อืม อืม ง่ายง่ายบีเบีย
เอาดิครับเอาดิครับ เอาดิครับ
เออยอนครับคุณยิงอะไรเนี่ย
เตะ เสะ
อืม แตกมาดี โอ้ อืมมาคิดว่ากูกลัวเหรอ เอ้ยไม่ไม่ไม่ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษ สองลุมหนึ่งกูคงจะเอาอยู่อยู่หรอกเลือดกูน้อยอยู่ด้วย เออแล้วว่าเตะไอ้เกงกลางมึงคนมึงเยอะเกินมึงแบ่งมาทางบนหน่อยก็ได้ โอ้ย <laughs> ไปเลนกลางเยอะจังวะ ตัดป่าเขาหน่อยแล้วงานเนี้ยเฮ้ยนะคอสมึงอย่านะ อย่านะจ้าอย่านะ
จริงๆเลยค่ะ
ใจเย็นก่อน
แจ๋วนะ อ่ะ
เอามันไม่ได้หรอก ตอนนั้นไวเกินความไวมึงไม่ถึงหรอก
เฮ้ยย้อนย้อนย้อน
เอาไปป่วนป่าซะหน่อย ไวโอเลตเหรอ อืม
แจ๋วเลือดแมน
อืมเอา อืมดันไปหาตัวนั้นซะงั้น
ตาย
อ้าวมามามา กำลังรออยู่เลย อืม อุ้ยหวัดดี โดนแย่งซะงั้น
ปั๊บปั๊บปั๊บ แบนแบนแบน แบนแบนแบนลาเขา
อืมเห็นแล้ว อืม
ตายตาย
อืม แปะหนึ่งดอก โอ้เอ้ยอย่าบอกคือคือปืนปอดจะชนะนะคือแบบโอ้โห สุดยอด
แฮร์รี่เจอ
โอ้ว่ะ เอ้ยไม่เลวเน้นเร็วไอ้เกมเนี่ยนี่ไงมาดี
แบนแบนแบน
มา
ย้อน
เอากูได้ก็มา อืม
เกีย
มากูได้ก็มา อ่ามามาเอ้ยเอ้ยจื้อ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 นี่ไง จะคำว่าจื้อไหม อืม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 อะไร คิดอย่ามาหลอย
คอร์สพวก
ไม่ดี โอ้ย อะไรอย่างน้อยผมก็แบบเห็นปะคือแบบโอ้โหแทงก็แทงมาเถอะ ไม่กลัวอยู่แล้ว โอ้ แค่แทงอ่ะเจอเกาะจอเกาะผมไปแตกปรับเละทีเดียวนั่นแหละ เฮ้ยแต่แต่ผมไม่อยากจะเชื่อคือทีมแม่งตัวปอดทั้งทีมมึงจะชนะโอ้โห อย่าหาทำไม่ได้แบบนี้เนี่ย ไหนอยู่ไหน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  อุ้ย อุ้ยดูเหมือนทางนู้นจะลำบากนี้ เอ๊ะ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 คิดจะเหยียบอะไรหรอ อานาคต คิดจะเล่นเพื่อนกูเหรอเชี่ย
หาย นาคอสมา โอ้ยจริงนะคอส
อืมเก็บปั๊บก่อนแล้ว
ตัว
การเลยเพื่อนอ้าว
ตัวไล่ยิงเลยอ่ะ พุ่งอ่ะ
นี่ไง
เขาไม่กลัวนะ ไม่กลัวแทง สวยแครี่
โอ้โหแทงก็แทงมาเถอะไม่กลัวอยู่แล้วแทงอ่ะ แทงเดี๋ยวกูจัดการแทงให้เองกลัวจะนักอ่ะ เหมาทั้งทีมอ่ะ อ่า สวัสดีเที่ยงนี่ปั๊บปั๊บปุ๊บปี๊บปุ๊บปี๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 อืมปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่นี่ไงแทงก็แทงเถอะมาเถอะ อืม แทงก็แทงอ่ะมาดี อืม
มาครับนาคอสมา
โอ้ย
มาดูกู
จัดการให้ ตัวอะไรแค่นาคอส
เอานาคอสวิ่งหายไป
อืม ไม่ไงกูรู้ทันมึงหรอก อืมนี่ไงปัวปัวมาดี อืมไม่ได้แอมกูเลย อืมไม่ได้แอมกูเลยปัวอืม
ร้อน
อืมหมาหมาไอ้นี่เละไหมล่ะอืม
เอา โอ้มั่ว
นี่
เอาตายห่า
ล้างเลนเลย
อย่าอย่าอย่าทำอย่าทำเขารอรอ
ทำไมไม่ทำเขาอ่ะ
สงสารนะอาแครี่เว้ย
สงสารทำไม
เออ
ก็ทั้งตัวแต่ทีม carry ดูดิแล้วโอ้โห
สงสารนะ สงสาร โอ้โหไม่ได้กินเลยวะไม่ได้ใกล้แล้วตายมามาตัวไหน โอ้โหคนตาย
สงสาร
สงสารนะ
สงสารด้วยเหรอเขาคือแบบเรายิงก็ขนาดนี้เราแบบเราทำเขาขนาดนี้เลยต้องสงสารด้วยเหรอเนี่ย
นาคอสอ่ะกลัวคาเฟนี่อ่ะเชื่อปะเห็นวิ่งหนีเลย
เออใช่เห็นยังหนีอยู่เอ๊ะแต่นาคอนแล้วนาคอนที่แม่งวิ่งหนีไม่วิ่งหนีไวกว่าเพื่อนเลยนาคอสอ่ะเอาตรงๆเลย
เอา ก็เราออกอะไรนะที่ว่า เรียกว่าอะไรวะที่เป็นลูกโดด
อืม
เออถ้ามันอยู่นาคอสได้ดูเลือดกลับมา
ใช่
แต่นาคอสเจอตัวนี้จะวิ่งหายเลย
เออหน้าเพราะมันหนีเร็วอ่ะไม่รู้ทำไมมันหนีแบบโอ้โหไปกับปลอ
ผมไม่รู้นะเคยดูอะพวกเขาเล่นเขา
อืม
เหมือนสู้นาคอสอะ โอ้โห
อืม
ผมก็สงสารเขาแล้วคืออย่างที่ผมสื่อสารในคนในทีมเมื่อกี้ผมได้มีคนหนึ่งเฮ้ยไม่สงสารเขาผมเลยถามเขาว่าสงสารจริงเหรอคือทุกคนลองสั่งมึงเอาตัวแบบแรงๆเจาะแดงแรงเจาะดีๆเน้นเกมเร็วเน้นลุกมากระทืบลุมยำเขาเนี่ย
ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ไม่อยากพลาดกับ สี่สิบแปด ชั่วโมง ดูกันเยอะๆ กด Subscribe กันเยอะๆ กดไลค์กันเยอะๆ และ สี่สิบแปด ชั่วโมงคุณก็จะได้มาหาทันที หากมีไอเดียเจ๋งๆ หรืออยากร่วมสนุกกับ สี่สิบแปด ชั่วโมง คอมเมนต์มากันได้เลย